ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับกองของเล่นเยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นวัวน้อย ส่วนตัวนี้เปิดกล่องมาเล่นกันดีกว่าครับ แมวน้ำนั่นเองแทนแทนออกมาแล้วครับ เฮ้ย ตัวเล็กๆน่ารักจังเลยครับ ดูรอบกล่อง โอ้เป็นเพลงแบบ ช้าๆนะครับ
Sea lion.
นี่ครับ Crow
Cow.
วัว เป็นวัวเบบี ไป โอ้ กินนมอยู่เลย ตัวนี้ครับ
Crab.
Cat ปู Turtle
Turtle.
Crab อันนี้เป็นปูเหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้ แต่คนละแบบคนละสี Triceratops
Triceratops.
อุ้ยเสียงเหมือนจริงอ่ะเหมือนในหนังเลยอ่ะ Elephant ช้าง ไป
Elephant.
Go Dog สุนัข ชนถอย
Dog.
Horse ม้า
Horse.
โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย